ชินโตะปาร์คนะคะ กาญจนบุรี เคยมาสองสามครั้งแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยได้บันทึกภาพเป็นเรื่องเป็นราว เป็นเหมือนสวนหย่อมของญี่ปุ่นละค่ะ มีหินไว้อาลัย ด้านในจะมีไปเรื่อยๆนะคะถึงชิดริมน้ำเลย รูปปั้นแห่งเสรีภาพสันติภาพอันเป็นนิรันดร์ วันนี้แดดดีนะคะ ตอนเช้าๆนี่ เมืองกาญเขื่อนศรีนครินทร์ยังอากาศหนาวอยู่เลยนะคะ ตอนนี้ตอนบ่าย ร้อนหน่อย ชินโตะปาร์ค กาญจนบุรี อันนี้จะเป็นศาลาขอบคุณครบรอบ 10 ปี การก่อตั้งอนุสรณ์สถานสวนสันติภาพชินโตะ พระมงคลสิทธิคุณสองพระลำไย ไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ยังบอกไม่ได้นะยังไม่ได้อ่านรายละเอียดของที่เท่าไหร่นะ ค่ะสวัสดีค่ะ ยังเปิดขึ้นชมได้นะ ชินโต พา
นะครับที่เป็นงานที่ดูแลที่นี่
ค่ะ
เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ
พันเก็บเกี่ยวกับอะไรข้างบน
ครับ ประวัติการไอ้นี่
ศาสตร์
ไงประวัติศาสตร์
เคยมาแล้วแต่เคยมาแล้วก็แต่จำไม่ได้สักที
ครับ
เดี๋ยวขึ้นไปชมนะคะ
ครับ
ชินโตพาร์คเดี๋ยวรอเพื่อนกลุ่มข้างหลังคุณเปิดเลยก็ได้จ้ะ
คอยคู่
จ้า
ต้องรีบ
อ๋อมีซากุระอ้ายจ้ะ
นี่ไงไม่ใช่
ซากุระไทยอันนี้ไม่ใช่ซากุระญี่ปุ่นนะ
ใช่ครับถ่าย
เดี๋ยวถ่ายถึงริมน้ำทางนี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมบนข้างบนนี้นะคะ อันนี้มันเต่าเลยนะคะรูปมันเต่าเลย นี่สายน้ำนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปชมข้างบนก่อน แล้วก็คุณค่อยลงมาถ่ายรูปป่ะ ค่ะให้คุณก็เปิดให้ขอบคุณค่ะ นี่เดี๋ยวขึ้นไปชมข้างบน
ครับ
ในข้างบนเนี่ยเป็นที่เก็บ แล้วคุณจะมีที่ถ่ายรูปข้างบน
เก็บอะไร
เหมือนกับเป็นประวัติศาสตร์ของเขา ช่วงสงครามช่วงอะไรต่ออะไรเขาเก็บไว้ สวัสดีค่ะ เข้าชมได้นะคะพิพิธภัณฑ์ เปิดทำการ 10 ถึง 17 นาฬิกานะคะ ข้างในเป็นห้องน้ำห้องพักผ่อน เดี๋ยวเราเข้ามาเปิดนะคะมีคนชมเขาจะขึ้นให้เราขึ้นไปชม ดูข้างบนก่อนแล้วเดี๋ยวน้องๆค่อยลงมาถ่ายรูปตามจุดที่อยากจะถ่าย
ไม่รู้ว่ามันอะไรไม่รู้คำพูดมันหมายความว่ายังไง อะไรประมาณนี้
ชินโตะปาร์คเป็นพิพิธภัณฑ์เป็นสถานที่ ตอนสงครามญี่ปุ่นที่มาสร้างไอ้พร้อมกับที่สร้างสะพานเนี้ยป่ะ ฮะ สงครามญี่ปุ่นที่เกิดสงครามญี่ปุ่นช่วงที่มีพันธมิตร ที่มาสร้างสะพานแม่น้ำแควเหรอรุ่นเดียวกันไหม
ดูตรงหลังไง ถ้าตัวน้องการ์ตูนอะไรเงี้ย ถอดรองเท้าตรงนี้ก็ได้ครับ ถอดไว้ตรงนี้นะครับ
ค่ะอาถอดรองเท้านะคะ มานี้เราขึ้นมาชมข้างบนนะคะ แล้วเราจะเข้าชมนี่ต้องบอกเจ้าหน้าที่นะคะเขาจะมาเปิดให้นะคะ เป็นศูนย์อนุสาวรีย์ระหว่างญี่ปุ่นไทยนะคะ
ไทยญี่ปุ่น
ช่วงสงครามโลกนะ
นะเรือมือ ครับแล้วก็เป็นของพระสงฆ์ครับย้ายไปเก็บไว้ที่นี่ อยู่มา26 ปีแล้ว
คำยิน
ศูนย์อนุสรณ์มิตรภาพระหว่างไทย
ช่วงสร้างสะพานแม่น้ำแคว ค่ะเดินข้างในนะคะ
เดี๋ยวครับเข้าได้ครับ
ขออนุญาตค่ะ
นี่เขาจะมีพวกเบญจรงค์ ที่สองพระสมุทรเยี่ยมชมถือโต๊ะนั่งถ่ายรูปได้นะครับ
เคยมาละคราวที่แล้วอ่ะไม่รู้เจอพี่หรือเปล่านะน่าจะคุณน่ะดูแล
เออ ใช่ครับ เนี่ยสมุดเป็นเรื่องเลย วันนี้มาวันที่เท่าไหร่ครับเดี๋ยวถ่ายนี้จะไม่ย้อนแสงครับเข้าได้เลยครับ ใช่ว่าถ่ายนี้จะไม่ย้อนแสงครับนั่งได้ครับ แล้วก็หมดเป็นแล้วก็เยี่ยมชมแล้ว ของเขามีให้
ลงเลยประภาเทพซึ่งหลีและเพื่อน กินดาเนินกลางและเพื่อน
ไม่ลงคนก็ได้ผมชนะเดี๋ยวลงเมียงกาแล้วครับดีกาลงหมด นี่จื้อเขาตีเขาตี นี่ก็ได้ลงไป ครับ วันด้านหลัง ของแพงคือด้านหลังตั้งแต่ด้วยกัน
อันนี้
ตั้งเป็น
ชุดกิมิโนของใคร
ตาชุดกิมโน
ของใครชุดกิมิโนนี้
ของตระกูลไงเขาเหมือนของสมัยก่อนไง
ของต้นตระกูล
แล้วก็ถ่ายมุมนี้จะไม่ย้อนครับมุมนี้
สีทอง
เนี่ยกิจการก็ถ่ายมุมนี้ตั้งแต่ นั่งถ่ายรูปหมู่ตรงนั้นก็ได้ครับตรงกลาง อันนี้คืออ่าง อุปกรณ์ครับตรงนี้ นั่งได้ครับโต๊ะ
เดี๋ยวถ่ายภาพได้นะนั่งได้ถ่ายภาพได้
นั่งได้ครับนั่งได้ครับ
นี่คือด้านในนะคะคือห้องแค่ตรงที่ถ่ายมาเริ่มต้นนะคะ
ของฮัลโหลถึง เนี่ยนั่งนี้สวย นะครับ ถึงที่โตเกียวแล้ว นั่งสองคนก็ได้มีโต๊ะให้จะได้โต๊ะเดียว ชาติมันครับ
ใช่ นี่ของจริงของ
ของจริงครับ
เอามุมไหนอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนั่งโต๊ะนั่นแหละ
มากเลยนะเนี่ย
มังกรนะคะโต๊ะเก้าอี้มังกร ของเก่า
มากเลย หมวกไม่เอาไม่ใส่
เออไม่ต้องใส่หมวกก็ได้ นี่มาจากไหนครับ
มาจากกรุงเทพค่ะ
มีที่พักกันครับ แล้วก็ไม่มีเราได้
ของพี่พักแถวไหนอะ
มาจากราชบุรีมากาญจนบุรี
นี่คืออ่างทองนะครับ นี่ก็จะถ่ายย้อนในนี้นะครับ นี่